ก็สวัสดีเพื่อนๆทางช่อง YouTube ครับผม วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มาทำการตรวจเช็คซ่อมเครื่องซักผ้า ผ้าของอ่าเป็น LG ครับผม inverter นะครับรุ่นนี้ LG inverter ครับฝุ่นเยอะเลย LG inverter Smart Drum นะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้ครับ เป็น inverter เงียบ LG นะครับสิบสามกิโล ไดอะไร Direct Drive อะไร Inverter Direct Driver อะไรนี่ Drive อะไรนี่แหละ ประมาณนี้ รุ่นอ่า ดับเบิลยู ที อาร์ หนึ่งสามเจ็ดห้า ที เอช ครับผม พอดีไปเปิดพัดลมครับ <laughs> มันร้อนมาก ข้างนอกรู้สึกจะแดดนะ ฝนก็ฟ้าก็รู้สึกสว่างขึ้นแล้ว พูดกันต่อครับ เหมือนเดิมครับ เจ้าเดิม ซ่อมโดยช่างกบอิเล็กทรอนิกส์ ผมได้แกะแผงออกมาแล้วครับ แกะบอร์ดออกมาแล้ว แล้วก็ยังไม่แน่ใจว่าอาการอะไร สึกจะมีการเจาะ เจาะทำการทำอะไรสักอย่าง แป๊บนึงนะ มีการเจาะ เจาะใต้ปริ้นมาแล้ว เกี่ยวกับระบบไฟนี่แหละครับผม ให้ดูแป๊บนึงครับ เจาะใต้ปริ้นมีทรานซิสเตอร์ shift แล้วก็มี R R ธรรมดาปกติเป็น R shift แล้วก็ใส่ R ธรรมดาใส่ไดโอด น่าจะช็อตเยอะ โอเคครับ ครับผม เจาะปริ้นไม่ได้ปิด อันนี้ผมต้องปิดให้ ปิดหาที่อะไรมาปิด ถ้าซ่อมเสร็จนะครับ ถ้าไม่เสร็จก็ไม่ได้ปิด นี่ข้างบน นี่ข้างล่าง อันนี้แผงเมนบอร์ด ข้างหน้าเป็นแผงปุ่มกด ก็หน้าตาก็ประมาณนี้ครับ ตาก็ประมาณนี้ครับ อันนี้ชุดอ่าอินเวอร์เตอร์ เป็น ไอ ซี inverter ไอ ซี inverter ครับผม มีซิงนี่แหละตัวนี้ครับ มันรู้สึกว่ามันจะพันๆกันไม่รู้ผมกลับตัวโอเคครับ มันพันกันไป พันกันมาอยู่นั่นแหละ พังพอดี น่าจะพังแล้วล่ะ เคยซ่อมมาแล้ว อ่า อันนี้ เนี่ย เป็น output inverter ไปหามอเตอร์ inverter สามเส้น ยู วี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ยู วี ประมาณนี้ครับ บอร์ดอย่างนี้ผมก็ อ่า เครื่อง test ที่ผมเคย test กับตู้เย็นก็เอามา test อย่างนี้ได้นะครับ ส่วนมากอินเวอร์เตอร์พวกนี้ไม่ค่อยเสียแล้วครับ มันจะเสียชุดภาคจ่ายไฟ ไม่เหมือนตู้เย็น พวก Samsung LG Samsung Inverter พวก อ่า อินเวอร์เตอร์ตู้เย็น เรามาเริ่มเรื่องกันได้เลยครับ รอยซ่อมครับผม ซ่อมมาแล้ว อันนี้ ไอ ซี Switching ไฟเข้า กราว ก็ ดำ ขาว กราว ประมาณนี้ครับ อันนี้ชุด bridge ไดโอด bridge แล้วก็ไฟจ่าย C สองตัว จ่ายแล้วก็ออก สวิตช์ ไอ ซี Switching ก็ทำการ สวิตช์ กับหม้อแปลงออกมาเป็นไฟ ห้าโวลต์ อะไรก็ว่าไปกันไปครับผม ลองมาเช็คกันนะครับ ลองกด ก่อนอื่นก็ลองเปิดดูก่อนว่ามันอาการเป็นยังไง โอเคครับ หงายท้องขึ้นมาแป๊บนึง เสียบปลั๊กปลั๊กผมก็เตรียมมาแล้ว เตรียมมาแล้ว เสียบปลั๊กครับผมสามตา กดเปิดปิด ติดแล้วนะครับผม เอาเป็นปั่นแห้งดูครับ ปั่นแห้งดูก่อน หรือว่าซักก็ได้ เอาเป็นปั่นแห้งดีกว่า ยังไงเนี่ย ปุ่มปั่นแห้ง ตั้งปั่นแห้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปั่นมาตรงนี้ครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า กดปั่นแห้ง เอาที่เวลาต่ำสุด เลขหนึ่งนะครับนี่ สตาร์ท โอเคครับ เรามาดูการทำงานของมันเป็นยังไง งึงงึงงักงัก มันเป็นงึงงึงงักงัก มันจะเป็นประมาณนี้ครับ งึงงึงงักงัก เป็นงึงงึงงักงักนะครับ อินเวอร์เตอร์ประมาณนี้ ไม่ใช่มันเสียนะครับเนี่ย มัน เซ็นเซอร์มันเช็คอยู่ ว่าจะทำยังไงเนาะ จะทำอะไรเนาะ ประมาณนี้ครับ เป็นปั่นแห้งหรือว่าซักประมาณนี้ครับ หยุดแล้ว ตัวเลขก็ลดลง ลดลงเหลือห้า มันจะลดลงประมาณ อ่า สมมติว่า สิบสอง นาทีก็ลดลงเหลือ สิบเอ็ด อ้าว เฮ้ย ดับเฉยเลย ยังไม่ได้ถอดปลั๊กนะครับ อ๋อ อาการ อ่า เปิดติดสักพักแล้วดับ เปิดติดสักพักแล้วดับ ลองเปิดใหม่ อ่ะไม่ติดเลย ไม่ติดเลยครับผม ไม่ติดเลย เดี๋ยวลองถอดปลั๊กใหม่ ถอดปลั๊กดีกว่าเดี๋ยวช็อต โอ้ย ถอดยาก อ่ะถอดแล้วก็ เอาเป็นซักดีกว่าเนาะ ซักดีกว่าเอาเสียบเข้าไปปึ๊บ เปิดใหม่สิ อ่ะไม่ติดอีก รอสักพักหนึ่ง เดี๋ยว มาลองอ่าสัมผัส ใช้วิชาอ่าวิชามาร หรือว่าวิชา จับดู โอ้โห โคตรร้อนเลยอ่ะ สัมผัสแบบว่า เหมือนเหมือนเหมือนหมอคุณหมอครับ <laughs> มีอุปกรณ์ แบบสัมผัสกับตัวเราหรือว่าเป็นหมอดู เป็นหมอดูจับจับลูบๆคลำๆโอ้โห ไอ ซี switching ตัวนี้โอ้โหโคตรร้อนเลย ความร้อนนี่น่าจะได้ประมาณร้อยองศาแล้วนะเนี่ย คิดว่าโอ้โหร้อนเลยอ่ะโอ้โห จับไม่ได้เลยครับปีดเลย ไม่ต่ำกว่าร้อยองไม่ต่ำกว่าแปดสิบองศาเนี่ยดูแล้ว โอ้โห ร้อนมากปีดเลย โอ้โห โอ้โห ไอ ซี switching เสียหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เนี่ยวิธีการจับลูบๆคลำๆจะดีอีกแบบหนึ่งครับอย่างเงี้ย ก็ไม่ร้อนไม่ร้อน อาการมันตัดอย่างนี้ก็เหมือนกับว่าอ่าอะไรตัวใดตัวหนึ่งมันเสื่อมสภาพ เสื่อมสภาพตรงนี้เขาเขาเขาซ่อมมาแล้วนะจุดโซนนี้ รู้สึกจะเสียเยอะด้วยพวกไดโอดพวกอะไรประมาณนี้ พวก R ที่ผมให้ดู ก่อนหน้านั้นนะ ตรงนี้ C regulate พวกนี้ ไม่ร้อนนะแต่ว่าตัวนี้ switching ไอ ซี ตัวนี้ร้อนมาก ไอ ซี ตัวนี้ร้อนมาก เดี๋ยวจะลองหามาเปลี่ยนดูครับ จะลองเปิดเปิดดูใหม่สิทำงานไหม เปิดดูใหม่แป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวค่อยเอามาเปลี่ยนดู ว่ามันใช้ได้ไหม ต้อง แป๊บหนึ่ง ต้องทำกันไปเรื่อยๆแล้วก็ใจเย็นๆครับการซ่อม อ่าติดแล้ว เอาเป็น ซากเลยดีกว่ากดสตาร์ทเลยปึ๊บ เฮ้ย ไฟเหลืองไฟแดง ไฟส้ม ไฟเขียว เขียว ส้ม แดง ไม่ใช่อ่านค่าสีนะครับไม่ใช่อ่านไม่ใช่ไอ้สอบใบขับขี่นะครับเนี่ย แดงเขียวเหลืองส้มอ่าปั่นแล้วครับ ดูมันงึกงงักๆอีกครับ ปั่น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 ครับผมรอแป๊บหนึ่งนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง มันจะดับ มันจะเป็นปู เอ้ยไม่ใช่ เป็นหมู่ หรือจ่า ดูกันไปเรื่อยๆครับผม นะ ดับอีกแล้ว เป็นเรื่องนะ อยากต้องลอง รูปๆคำๆอีกทีนึงครับผม เพิ่งดับด้วย ไอ ซี ตัวนี้ ไม่ร้อนครับ เรกูเลตพวกนี้ก็ไม่ร้อน ไม่ร้อน ทรานซิสเตอร์พวกนี้ไม่ร้อน แต่ ไอ ซี ตัวนี้ โอ้โห สะบัดมือ สะบัดมือไว้ๆเลยครับผม ร้อนมาก โอ้โห อันนี้ถ้าจะประมาณ เอ่อ เก้าสิบถึงร้อยองศาเลยนะ โอ้โห ร้อนมาก อือหือ พวก อาร์ พวกไดโอดอะไร คงไม่เสีย เดี๋ยวลองเปลี่ยนดูครับ เดี๋ยวผมแกะก่อน แป๊บหนึ่งครับผม ไม่รู้เบอร์อะไร เดี๋ยวให้ดูเบอร์ เหมือนผมจะมีอยู่ เดี๋ยวไปหาดูก่อนแป๊บนึงครับผม ทัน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 เหลือสองตัวพอดี ทัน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  ไอ ซี switching ของ อ่า LG inverter ครับผม ทัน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 เหลือสองตัวพอดี ต้องเป็นของแท้นะครับ ของปลอมเนี่ยผมใส่มาแล้ว ซื้อมาสิบตัวไม่ได้สักตัวนะครับ ไอ ซี ตัวนี้ต้องเป็นของแท้ เทียมก็ได้ครับ แต่ว่าต้องสั่งมาทีละสิบตัวเพื่อจะทดสอบทีละตัวครับแต่ถ้าท่านเบอร์อะไรเดี๋ยวแป๊บนึง มาดูแป๊บ นี่ไงครับผม สองตัวเลย เอาใหม่แป๊บนึง แป๊บนึงนี่ไง ที โอ พี สองสี่หก วาย เอ็น เบอร์กลางนะครับ ไม่ใช่เบอร์บน ข้างบนข้างล่างเป็นโค้ดครับ อ่า ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวลองเปลี่ยนดูก่อนครับผม โอ้โห ยังไม่หายร้อนเลย ตอนนี้ลดลงมาเหลือ อ่า สามสิบกว่าองศา สิบห้า สิบหก ยี่สิบองศาประมาณนี้ ยังพอจับได้ โอ้โห แต่ก็ยังร้อนแช่ไว้นาน อ่า นี่แหละ ไม่ต้องใช้อะไรมากครับ ไม่ต้องใช้สลิงครับ โอ้ ไม่ใช่ ไม่ต้องใช้ อ่า พวกมิเตอร์ พวกอะไร เอามือสัมผัสดู ถ้ามันร้อน แต่ถ้าเปลี่ยนแล้วยังร้อนอีก ก็แสดงว่ามีพวก อาร์ พวกไดโอด พวกเนี้ย เราก็ต้องเช็คอีกทีหนึ่งครับผม เดี๋ยวค่อยว่ากันต่อ อ่า เปลี่ยนตัวนี้ก่อนครับผม แป๊บ ขอเปลี่ยนแป๊บหนึ่งนะครับ จะไม่มี จะไม่มีการบรรยายนะครับ ขอเปลี่ยนแป๊บหนึ่ง ปวดคอ อ่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับผม เดี๋ยวเอาตัวนี้ออกก่อน รู้สึกว่าเขาจะออกออกไปแล้ว ออกไงเนี่ย ออกมาได้ด้วย โอ้โห ออกมาเลยครับ เป็นแผ่นออกมาเลยครับ เขาออกแล้วนะครับ ผมไม่ได้แกะ อันนี้เขาแกะให้แล้ว สบายแล้วครับ ก็มากรีครับ ออกแป๊บนึงครับ ใส่ตะกั่วก่อน ไม่ค่อยสะอาดนะครับ ไม่ค่อยสะอาด แป๊บหนึ่งนะครับผม ก่อนแป๊บหนึ่ง เอาก่อนครับ ออกมาแล้วครับผม มาแล้วครับผม มาแล้วออกมาแล้ว ใส่กันครับผม เสร็จแล้ว เปลี่ยนออก ก็ใส่กัน ใส่ก่อน ลองดูสิ จะเป็นหมู่หรือเป็นจ่า หรือเป็นผู้ใหญ่บ้านหรือเป็นกำนัน ขอบัตรพลีแป๊บหนึ่งครับผม ใส่เรียบร้อยครับผม ล้างก่อนครับ ล้างแป๊บหนึ่ง ดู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  ดูดูดู นี่ครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เปลี่ยน ไม่มีอะไรมาก เปลี่ยนออก ตัวนี้ก็เก็บไว้ ซื้อมาหลายตัวนะ ซื้อมาสี่สามตัวครับ เปลี่ยนไปแล้วตัวหนึ่งเหลือสอง จริงๆนะซื้อมาประมาณ หกห้าหกหกเจ็ดตัว แต่มันเป็นของปลอมใช้ไม่ได้ก็เลยซื้อ ล็อตล็อตใหม่มา ล็อตนี้ใช้ได้สองตัว เขาให้มาสามใช้ได้สอง หาของแท้ยาก ต้องแกะเอา ตัวนี้ก็จะปิดเหมือนเดิมเราลองทดสอบ ทดสอบกันดูว่ามันทำงานหรือไม่ งึงงะงะอีกไหมเนาะ งึงงะแล้วก็ดับ เสียบปลั๊ก คึบ ติดแล้วนะครับ เอาเป็นปั่นแห้งหนึ่งสองสามสี่ห้า เอายาวเลยปั่นแห้งยาวเลย เอาเอาสาม สามปั่นปึ๊บ เปิดแป๊บเดียวมันก็ตัดแล้วนะครับร้อน งึงงงงักมันเป็นงึงงงักงักอีกแล้วครับ เดี๋ยวรอมันปั่นก่อน เมื่อกี้ยังไม่ถึง ยังไม่ได้ปั่นแห้งเลย ปั่นแป๊บเดียว งึงงักแป๊บเดียวก็ตัดเลย ลดลงมาแล้วนะครับ อีกเจ็ดเมื่อกี้สิบเอ็ดลดลงมาเจ็ดก็จะปั่นแล้วนะ ถ้ามันลดลงมาอย่างเงี้ย ถือว่ามันอาการนี้ก็คือเปิดแล้วประมาณ หนึ่งนาทีหรือสองนาทีดับ ดับเองนะครับ แต่ การทำงานของมันคือปกติหมดไม่มีอะไร พังไม่มีอะไรเสีย เสียแค่ บอร์ดอย่างเดียวส่วนชุดอื่นไม่เสียโอเคแล้วครับ ปั่นแห้งแล้ว ดับปุ๊บ พอหยุดปุ๊บก็จะปั่นอีกรอบ นานแล้วไม่ดับแล้วนะครับ ไม่ดับแล้ว โอเค ตอนนี้เหลือห้าแล้วนะครับ จากสิบเอ็ดเหลือห้า ถือว่าน่าจะผ่านแล้วครับ เมื่อกี้ ทั้งปั่นแห้ง ทั้งปั่นซัก ตั้งโปรแกรมปั่นซักก็ดับ ตั้งโปรแกรมปั่นแห้งก็ดับ อันนี้ถือว่าผ่านแล้วนะครับ ห้าลดลงแล้ว น่าจะผ่านแล้วล่ะ โอเคครับผม ก็คงพูดกันยืดยาวไม่ได้ เพราะว่า จะยี่สิบนาทีแล้ว ก็ ขอจบ คลิปแนวทางการตรวจเช็คซ่อม เครื่องซักผ้าฝาบน LG เป็น inverter นะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็น เขาเรียกว่าเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับ ช่างกบทำคลิป ต่อๆไป ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบพระคุณ ทุกๆท่าน ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนะครับผม สวัสดีครับ